สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเป็น Action Figure หนึ่งต่อสิบ นะ สเกลผมคิดว่าจะได้เป็น หนึ่งต่อสิบ นะครับ จากค่าย Diamond Select Toy นะครับ ตัวนี้เป็น Saruman นะครับ พ่อมดขาวนะครับ จากเรื่อง The Lord of the Ring นั่นเอง ตัวนี้เป็น Deluxe Action Figure นะครับ ก็หน้าปกตรงนี้น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะ ทุกตัวเลย เพราะผมซื้อมา สองตัว ซื้อแซมมาตัวหนึ่งกับซื้อ Saruman มา ตัวอื่นกำลังจะทยอยออกมานะครับกำลัง pre ไล่กลับมาอยู่นะครับ ก็หน้าปกจะมีเป็นแบบแกนดาฟโฟโดแล้วก็ซาวรอนนะครับแต่ว่าชื่อของตัวละครของ character นั้นจะอยู่ที่กล่องมุมขวาตรงนี้นะครับ รอบๆกล่องนะครับก็เป็นประมาณนี้อ่าด้านหลังนี่แม้มันจะมามันจะให้ pre เป็นคู่เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแซมไวท์แกมจีนะครับก็คือ คู่หูนะครับของโฟโรโดนั่นเองอ่าแล้วก็จะมาคู่กับ Saruman นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ดูว่ารอบต่อไปรอบต่อไปเนี้ยจะมีใครให้ pre โอ้โหโบโลเมียมาคู่กับบูรุไฮตัวนี้เลยนะที่ยิงธนูใส่เขาตายนะครับโอ้ย spoil หรือเปล่าแต่หนังมัน ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะไม่ spoil หรอก นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบูรุไฮตัวหนึ่งกับแกนดัฟพ่อมดเฒ่าอุ้ยไม่ได้โฟกัสนี่เป็นแกนดัฟพ่อมดเฒ่านะครับผมก็พยายาม pre เรื่อยๆก็เก็บครบเพราะว่าอันนี้เป็นหนังที่โปรดที่สุดนะที่ผมชอบที่สุดละคือทั้งฮอบบิททั้งเนี้ยคือชอบมากนะครับราคาอยู่ประมาณพันต้นๆนะเป็นเป็นเป็น ซีรีส์ที่ราคาดีนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ใหม่เพราะว่าจริงๆของเล่นเก่าๆหน้ามันจะไม่ค่อยเหมือนแต่เนี้ยเป็นตัวออกใหม่นะครับแล้วหน้าตาเนี่ยค่อนข้างดีเลยหน้าตาค่อนข้างเหมือนนะเนี่ยเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในเลยแล้วกันนะครับว่าเขาแถมอะไรบ้างมาให้บ้างนะครับแล้วก็ความสวยงามเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะแกะออกมาแล้วนะครับก็มีชิ้นส่วนมาให้นะครับก็คือเต็มตัวเลยก่อนหนึ่งอัน body เต็มๆนะครับแล้วก็มี ไม้เท้านะครับคนแก่ก็ต้องมีไม้เท้าสิ <laughs> ใช่ไหมเป็นเป็นไม้คทานั่นเนี่ย แต่ว่าดูตรงเนี้ยรายละเอียดจะไม่ค่อยดีมากนะโฟกัสแป๊บนึงเนี่ยนะครับลงสีจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยเนียนนะคือเป็นไม้เท้าที่ก็พูดง่ายๆถ้าเป็นพ่อมดอะก็คือเป็นอาวุธนั่นแหละนะครับ อ่าแล้วก็จะมี ลูกแก้วนะครับเอาไว้ดูดวงไม่ใช่ คือเขาเรียกว่าอะไรผมลืมไปแล้วเป็นลูกแก้วที่เอาไว้สามารถติดต่อสื่อสารได้มีทั้งหมดสามลูกใช่ไหม นะครับเอาไว้ติดต่อสื่อสารเหมือนประมาณว่า เป็น call วิดีโอคอลนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ที่ เอ่อพิพิธเนี่ยไปหยิบใช่ไหมเหมือนพี่เมอร์รี่หรือพิพิธวะลืมผมไม่ใช่แฟนหนังสือนะออกตัวก่อนเป็นแฟนแค่หนังอย่างเดียวแต่ก็ไป meeting มานะที่ล่าสุดเขามี meeting กัน เอ่อครบรอบ เท่าไหร่วะเจ็ดสิบปีเฮ้ยแปดสิบปีเออประมาณนี้ นะ <laughs> ครับลืมอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแขนสองข้างที่เอามาให้เอาไว้เปลี่ยนแต่ว่าแขนสองข้างเนี้ยก็จะไม่สามารถขยับได้นะครับไม่มีข้อพับหรือมีอ่ามีแต่แบบมันก็เอียงได้แบบนี้แล้วมันทำให้ดูตรงนี้ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับผ้ามันจะดูไม่ค่อยสวยงามนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนเป็นไม้เอ้ยเป็นมือที่เอาไว้ถือคทาถือไม้เท้า นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจอยที่ขยับได้ขึ้นลงนะครับแล้วก็มือเนี่ยเหมือนมีข้อต่อให้นะแต่ว่าคิดว่าขยับไม่ ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยคืออาจจะนิดหน่อยเนี่ยถ้าดึงอีกนิดหลุดๆเลยนะคือเอาไว้เปลี่ยนกับมือที่เนี่ยอีกมือหนึ่งที่แถมมาเป็นมือเอาไว้น่าจะไปวางลูกแก้ว นี่นะครับนี่พับได้ใช่ไหมอ่ามันก็จะหนืดๆหน่อย เนี่ยมันก็จะพับได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวลอง มาดูกันที่ตัว body กันบ้างนะครับอ่าเริ่มจากหน้าตาก่อนเลยมาดูกันซิหน้าเหมือนหรือเปล่า นี่นะครับ ปู่ลีนะครับหรือว่าคริสโตเฟอร์ลีปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อ่านี่ด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆยางหรือว่า คือคนเล่นของเล่นจะรู้กันว่าเขาเรียกว่า เอ บี เอส ใช่ไหมเป็นเหมือน พี วี ซี เป็น เอ บี เอส เอ บี เอส <laughs> มันก็จะมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะครับไม่ได้แข็ง แต่ก็ไม่ได้ อ่อนจนดัดได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็ เป็นรูปทรงที่เขาขึ้นรูปมาประมาณนี้เลย อ่ามาดูกันที่จุดขยับบ้าง จุดขยับเนี่ยแขนนะครับยกได้ แบบนี้ อ่านี่ ก็น่าจะหมุนได้รอบทิศแหละผมคิดว่าอ่าเห็นไหมหมุนได้รอบทิศทาง หัวนะครับหัวเนี่ยคิดว่าขยับได้อยู่แล้วน่าจะเป็นบอลจอยแต่ว่า คือติดผมเนี่ยผมที่ค่อนข้างยาวแล้วก็แข็งนะครับกับตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเข่าอะไรเงี้ยทำให้ไม่สามารถ ขยับหัวได้อาจจะได้นิดนิดหน่อยหน่อยเห็นไหมเนี่ยได้นิดหน่อยเงยหน้าก็อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ งุ้มหน้าลงเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าติดเข่า นะครับแล้วก็มีหน้าอกอีกอันหนึ่งที่ขยับได้อ่ะ ดูด้านข้างจะเห็นชัดกว่าเนี่ยจะให้ดูดูฝั่งนี้เหมือนพระเยซูเลย เนี่ยแอนขึ้นมา ได้นิดหน่อย นะครับแล้วก็เอวนี่โอ้โหนี่เต้นเป็นเอวิสแล้วแทมแทม <laughs> นี่นะครับก็ขยับได้แต่ว่าขาเนี่ยจริงๆมันขยับได้แหละ เนี่ย ก็คือมาตรฐานเหมือน อ่า body action figure ทั่วไปแต่ว่าคือด้วยรูปทรงที่ อ่าแล้วด้วยเขาเรียกว่าอะไรเครื่องแบบ costume ที่ออกมาแบบนี้แล้วมันไม่ใช่ผ้าจริง นะครับเป็นเป็นเป็น เอ บี เอส เนี่ยมันทำให้เตะขาขึ้นมาไม่ได้ไงว่ามันมันก็ต้องติดชายผ้าคลุมใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเท้าเท้าบิดได้เห็นไหม เนี่ยเปิดปลายเท้าได้ไหมดูซิ อ่าได้นิดหน่อยเห็นไหมนี่ดูข้อต่อตรงนี้ก็สามารถ งุ้มเท้าขึ้นขึ้นลงลงได้นิดนิดหน่อยหน่อย นะครับ อ่าแล้วก็มีรูให้ด้วยนะที่เท้าอ่ะเผื่อเอาไว้ซื้อฐานมาปักนะครับเอาไว้เซตท่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนอาวุธกันบ้างว่าเป็นไง ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องดึงแขน ค่อยๆขยับนะครับนี่มันก็จะเป็นรูแบบนี้คือเล่นง่ายไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนไหนที่เข้าใจอะไรยากเล่นง่ายๆนะครับจริงๆมันก็เป็น เอ่อเรทที่ คนคนเอามาเล่นก็ได้หรือจะเอามาสะสมก็ได้หรือจะให้เด็กเล่นก็ได้เพราะว่าอายุที่เขากำหนดคือแปดขวบขึ้นไปก็สามารถเล่นได้เฮ้ย ผิดข้างดิ อันนี้มือไหนอันนี้มือนี้ใช่ไหมเอาทำไมมันดูกลับหัวเงี้ย อ๋ออุ้ยลูกแก้วอ๋อมือมันอยู่นี่ใช่ปะ เฮ้ยนี่มันมือขวาแต่ทำไมหัวไหล่มันไปอยู่ทางเนี้ย เอาแล้วไง หรือว่ามือ เฮ้ย นี่มือผิดนะเนี่ย เพิ่งสังเกต เพราะว่านี่เป็น <laughs> ทำไมมือผิดอ่ะ นิ้วโป้งคว่ำ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เหมือนจะได้ของมีตำหนิมาแล้วเนี่ย อาจจะเป็น limited อันเนี้ยสมมติใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ ดู คนที่ไหนมือเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย ไอ้คนที่ไหนมือเป็นอย่างเงี้ย เรียบร้อย โดนเข้าแล้ว ไปถามร้านที่เขาพี จริงๆน่าจะส่งแก้ได้ ดูดิ เนี่ยอ่ะ ถือไม้กวาด เอ้ย ถือไม้ ไม้เท้า ไม้คทา กลายเป็นอย่างนี้ <laughs> ตลกมาก พิการซะแล้ว อุ้ย หลุดเลย แล้วคือฝั่งนี้ว่ามือถูกแล้วไง ฝั่งนี้มือถูกแล้วถูกไหม นิ้วโป้งอยู่ด้านในนะครับ เออ ฝั่งนี้ก็นิ้วโป้งอยู่ด้านใน อันนี้ก็นิ้วโป้งอยู่ด้านใน ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันถูกหมดอะ มันมีอันนี้มันผิดอะ โอ้ แล้วเป็นดันเป็นไม้ที่ถือคาถาไง ผมเล่นไม่ได้เลยนะทีเนี้ย กลายเป็นอย่างนี้แทนอะ ถ้าไม่งั้นอะ ไม่งั้นคือเราต้องดึง ดึงมือนี้ออก อ่ะ ดึงมือนี้ออกเพื่อเสียบอันนี้แทน โอ้ย ลูกแก้วไหล โอ้โห แล้วเสียบถึงไหมเนี่ย คือบอกเลยว่าก็เสียบไม่ได้ เพราะว่าแขนข้างที่ออกแบบมาให้ถือไม้เท้าอะครับ ปลายผ้า เห็นไหม ปลายชาย ชายแขนอะ มันจะห้อยลงมาอย่างนี้ทำให้ไม้ ไม้คทาเนี่ยอยู่แบบทรงนี้ได้ใช่ไหม อ่า มือบัง เนี่ยให้อยู่ทรงนี้ได้ แต่เวลาเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ได้ เท่ากับว่าต้องเปลี่ยนแขน อ่า กลายเป็น กลายเป็นพี่ด้วนไปแล้ว อ่า สมมติ อ่ะ ตัวนี้เป็น เห็นไหม เป็นแขนชายเสื้อลง ก็มาเสียบ อ่า แบบเนี้ย ซึ่งเอามาถือได้ แต่ว่ามือที่ให้มา ก็ไม่ใช่มือที่ถือไม้เท้า มันก็จะหลวม อ่า เห็นปะ จะเป็นมือเหมือนแบบกดใครมาอะไรอย่างเงี้ย มืองิงงองอหน่อย นะครับ เราก็ต้องถอดอันนั้นมาใส่แทน แล้วซึ่ง <laughs> มันก็ใส่ได้แหละ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่ามือมันก็จะหายไปมือหนึ่งไง อ่า เนี่ยใส่ อ่า เห็นไหม มันก็เท่ากับว่า Saruman ของผมอะจะถือไม้เท้าได้แค่ข้างเดียว คือข้างขวา ถูกไหม แบบนี่โมซาร์ทเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยว ก็ถือว่าเราก็เซตให้เขาถือไม้เท้าข้างขวาไปแล้วกัน คิดว่าน่าจะการเป็นการผิดพลาดจากโรงงานเลยนะ อันนี้ผม ผมว่าน่าจะผิดพลาดจากโรงงานเล่นของเล่นมาเยอะละ คือแบบเนี้ยน่าจะผิดจากโรงงาน เพราะว่ามือที่ติดมากับ กับตัวแขนนะมันจะต้องเป็นฝั่งเดียวกัน อ่ะงั้นเราก็เอามือลองมือซ้ายเนี่ยมาถือลูกแก้วนี้ดู เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ ก็เซตดีๆหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นมันก็จะลูกแก้วมันก็จะกิ้งไง นั่น ยืนก็ยาก เพราะว่าขามันก้าวออกมาไม่ได้นะ มันติดชาย ชายผ้าคลุมนะ แต่ว่าก็ใจเย็น ก็ความสวยงามมันก็มีอยู่ แล้วก็ราคาที่ จับต้องได้ง่าย ไม่แพงมากนะครับ เป็น action figure ด้วย อ่าเดี๋ยวเห็นไหมวางได้แหละเหมือนองุ่นเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันต้อง เซตที่ดีก่อน ยืนให้มันมั่นๆก่อนว่าแล้วทำไมมีรูที่เท้า เอาไว้ เอาไว้ให้หาฐานใส่นี่เองอ่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เซตคร่าวๆก่อนก่อนที่จะตั้งโชว์ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับไม่ได้แย่ นะครับสวยเลยแหละ อ่าเนี่ยดูภาพที่เขาให้มา มันก็ไม่ใช่ไม่มีไม่มีถือไม้เท้าซะด้วยสิ แต่แทนถือว่าหน้าเหมือนอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปดูรูปหลายๆมุมแล้วกันผมถ่ายรูปให้ดูแล้วกันแล้วค่อยปิดคลิปกันครับ